ขอกราบพระไตร ขอถวายความเคารพ กับหลวงพ่ออาจารย์วิมลอาจารย์สมศักดิ์ ตลอดทั้ง พระภิกษุสามเณรพระธาธมิกทุกรูป ขอเจริญพร ยังญาติโยมผู้ ใฝ่ธรรม อุบาสกอุบาสิกาทุกคน ช่วง วาระต่อไปนี้ หลวงพ่อก็ฐานะที่เป็น ประธานสงฆ์ในวัดป่ากาลิโก ก็ ขอทำความเข้าใจ เป็นบางสิ่งบางประการ กับ ครูบาอาจารย์และญาติธรรมที่มาร่วมในครั้งนี้ ดังนั้นวัดป่ากาลิโกเป็นที่รองรับ ชาวพุทธ ของพวกเราที่ มีจิต ประสงค์อยากจะเรียนรู้ทาง พระพุทธศาสนา ให้ถี่ถ้วน ทั้งปริยัติ ทั้งปฏิบัติทั้งปฏิเวทนาธรรม ดังนั้น คำสอนพระพุทธเจ้าของเรานั้น มีอยู่หลายห้อง หลายขั้นหลายตอน แต่ท่านตรัสไว้เป็นหลักๆก็มีอยู่สองหลักใหญ่ๆ หนึ่งคันธธุระ สองวิปัสสนาธุระ นี่คือหน้าที่ของเราจะต้องเรียนรู้ ดังนั้นครั้งนี้ที่เรามา บำเพ็ญเพียรร่วมกันนี่ จะเป็นพระคุณเจ้าก็ดี ญาติโยมก็ดี เยาวชนก็ดี สิ่งที่รองรับเนี่ย จิตใจของพวกเรามีอยู่แล้ว แต่ขอพวกเรานั่นน่ะ จะเข้าไปหา จุดที่ สำคัญคือแก้ไขปัญหาเจ้าตัวเจ้าของ คือตัวปฏิเวทนาธรรมตัวปฏิเวทคือผลของการปฏิบัติ เราจะถึงจุดนี้ไหม เราจะเข้าถึงสภาวะตรงนี้หรือเปล่า ความจริงแล้ว คำสอนทางพระพุทธศาสนา หรือคำว่าธรรมะเนี่ย มันจำเป็น สำหรับเราทุกคน เบื้องต้น ที่เราพอกล่าวเมื่อกี้เนี่ยว่าคันธธุระวิปัสสนาธุระ คำว่าคันถธุระนี่ คือเบื้องต้นของ เป็นพระพุทธศาสนา คำสอนพระพุทธเจ้าคือเบื้องต้น คันถธุระ เราก็ต้องทำความเข้าใจให้ ให้เป็นหลัก ถ้าแยกออกเป็น เป็นพระไตรปิฎก ก็คือว่าพระสูตร พระสูตรนี่คือคือคันถธุระ ที่พวกเรา เข้ามารับรับรับศีล ให้ทาน เนี่ย เรียนปริยัติธรรมเนี่ย นี่คือคันถธุระ คือธุระเบื้องต้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้งาม ทั้งเบื้องต้นทำกลางและที่สุด การที่เรามาสมาทานศีล นะนี่คือคันถธุระ เรามาให้ทานก็เหมือนกัน พระเจ้าประสงค์ผู้อยู่วัดเนี่ยเรียนปริยัติธรรมก่อสร้างปฏิสังขรณ์วัดอาราม คันถธุระทั้งนั้น แม้แต่ว่าขึ้นสูงไปอีกเนี่ย การทำกรรมฐานเนี่ย ถ้าหากว่าเราทำ กรรมฐานก็แยกออกเป็นเป็นสองเป็นสอง ประเด็น สองสองสองชั้น กรรมฐานก็มีวิปัสสนาสมถะกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าเราทำกรรมฐาน เราไปทำทำไปทำไปพอจิตสงบ จิตเป็นสมาธิ เราเห็นนิมิตสีแสง นะ เราจิตของเราเนี่ยถ้าหัดไปแล้วนะ พอเห็นนิมิต ออกจากกันไปนี่มันจะเห็น เห็นไปหลายๆอย่างรู้ไปหลายๆอย่าง เห็นเลขเห็นหวยเห็นเบอร์อะไรต่างๆนานาเนี่ย คือพอจิตเราเราฝึกดีแล้วเราไปใช้ ดูนอกตัวของเราออกไป ไปเห็นนั่นเห็นนี่ นี่ก็คือคันถธุระ ยังไม่ใช่วิปัสสนาธุระ พิสูจน์ได้ยังไง เพราะพระเองเราเคยทำมาก่อน เคยทำยุบหนอพองหนอพุทโธมาก่อนสามารถทำได้จนว่าจิตสงบ จิตสงบแล้วเนี่ยใช้พลังจิต ให้พลังจิตของเราเนี่ยไป ดูนอกตัวของเราออกไปเพ่ง เพ่งออกไปทางนอกตัวมันจะเห็น พลังจิตที่เราฝึกดีแล้วเนี่ยมันมันมีพลัง มันมีอานุภาพ เราสามารถ นิรมิต ให้เห็นล่วงหน้าก็ได้เห็นรูปเขาก่อนล่วงหน้าก็ได้ มันก็น่าแปลก แต่ว่าสภาพอย่างเนี้ย ทำได้อยู่ แต่ว่าพอเรามาเอาไปสูตรได้เนี่ย คือมันไม่ทันอารมณ์ สมมติอารมณ์ที่เข้ามากระทบ จากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มันไม่ทัน มันเหมือนเดิมอยู่ มันโกรธเหมือนเดิมมันมันเกิดปฏิฆะเหมือนเดิม มันมันเป็น เหมือนเดิมอยู่ แต่มันไม่รุนแรงเพราะว่ามันไม่ออกมาทางวาจาแต่ใจมันขุ่น ใจมันขุ่นอยู่ใจมันพอใจไม่พอใจอยู่ นี่คือเราทำกรรมฐานเนี่ยถ้า หากว่า เราไปจนอยู่เฉพาะอารมณ์เนี่ย มันจะไม่ถึงวิปัสสนาธุระ ทีนี้หากว่าการทำกรรมฐานแบบเจริญสติของพวกเรานี่ อย่างที่หลวงพ่อเทียนมา ปัจจุบันนี้หลวงพ่อเทียนมาสอนพวกเราเนี่ย มันเป็นคันถธุระไหมเป็น เหตุที่ว่าเป็นนี่ แต่ว่าคันธะ คันถธุระเบื้องต้นคือการกระทำรูปแบบ ในของพวกเรา แต่ขั้นต่อไปมันเป็นสมถกรรมฐานไม่เป็นอีก สมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐานเป็นคู่กันเหมือนรูปกับนามกายกับใจ ถ้าไม่มีสมถะก็ไม่มีวิปัสสนา แต่ว่าสมถะ ของหลวงพ่อเทียนที่สอนพวกเรานั้นจะแตกต่างกัน อยู่ว่า สมถะ ที่เราเอา เอาสมาธิกดจิตหรือเอาความบริกรรมกด อันนี้มันจะเป็นสมถะ มันเป็นปัญญาของสมถะสมถะ ถ้าเราเข้าใจถ้าเห็นแล้วเนี่ย ถ้าเห็นอารมณ์แล้วถ้าได้สัมผัสแล้วนี่ มันจะเป็นปัญญาของของสมถะที่เราสมาธิกดเลือกความบริกรรมกด เราใช้บริกรรมเนี่ย ปัญญาเกิดขึ้นมาจะเห็นนอกตัวออกไป เห็นนิมิตเห็นสีเห็นแสงเห็น รู้เห็นสารพัดอย่าง เห็นหวยเห็นเลขเห็นเบอร์เห็นได้ เห็นได้รู้ได้ แล้วความสงบนี่ เราจะติด พอนั่งสมาธิจิตจะดิ่งลงไปตรงนั้น พอนั่งสมาธิจิตจะจะดิ่งลงไปตรงจิตตกภวังค์ จิตเป็นหนึ่งเดียว ขณะที่เรานั่งเนี่ย ทำสมาธิเนี่ยกิเลสเข้ามาได้จริง แต่ถ้าเราออกจากสมาธิไปเนี่ย จิตจะไม่ทันอารมณ์กระทบจะไป ดังนั้น เราให้ ให้เข้าใจ ละเอียดละเอียดสักหน่อยหนึ่งในในแง่ของกรรมฐานในแง่ของอารมณ์ ถ้าหากว่าเราไปติดแค่ความสงบ นะ ที่จิตตกภวังค์เป็นหนึ่ง ตรงนี้ ถ้าผู้ฉลาด ที่เราเอาเอาความบริกรรมเนี่ย เป็นนิมิตเนี่ย เราสามารถที่จะ รู้ขึ้นไป สู่วิปัสสนาได้ไหม รู้ได้เหมือนกัน เหตุที่ว่ารู้ได้เราต้องเปลี่ยน ขยับ ขยับเปลี่ยน อารมณ์ของเรา พอจิตตกภวังค์จิตละเอียดแล้วเนี่ย นะ เราอย่าไปอยู่กับความสงบที่มันดิ่ง ให้เราถอนอารมณ์ขึ้นมานะ ให้เราถอนสมาธิที่มันดิ่งขึ้นมามาดูอารมณ์ มาดูอารมณ์คือภาษาเราพระเทียนว่าดูความคิด เราให้มาดูจิต จิตละปกติไหมจิต ที่ขณะนี้ปัจจุบันนี้นั่งอยู่เนี่ย อารมณ์เราเนี่ย มันเป็นอุเบกขาไหมมันกระเพื่อมอยู่หรือ หรือมัน แล้วมันดิ่งอยู่เฉยๆหรือ เราต้องมาดูตรงนี้อีก เราต้องขึ้นมาดูตรงนี้ อย่าไปอยู่กับความสงบอันนั้น ที่เราทำมาเนี่ยมันถูกไหมถูกอยู่ แต่ประเด็นที่จะเปลี่ยนเป็นอารมณ์สองเนี่ย เปลี่ยนไม่เป็น เราพอทำมาตั้งนานแล้ว ไม่เป็น ที่ภาษา คำสอนหลวงพ่อเทียนท่านจะ ท่านจะแบ่งไว้เลยละว่า หนึ่ง อารมณ์รูปนาม อารมณ์รูปนามคือเป็นอารมณ์สมถะ ทำให้จิตสงบ นะ ทำให้จิตสงบเมื่อจิตสงบแล้วนี่ก็รู้ ก็รู้ก็เข้าใจก็ได้เส้นทางเหมือนกัน นะ ได้เส้นทางเหมือนกัน อารมณ์ อารมณ์รูปนามของสองพระเทียนนั่น พอเราได้ตรงนี้ พอเราเข้าถึงจุดนี้ มันจะแตกต่างกับ อารมณ์ที่เราเอา เอาบทความบริกรรมกรรม เป็นนิมิต เราเอาความบริกรรมเช่นพุทโธอานาปา ยุบหนอพองหนอเป็นนิมิตนะ ถ้าเราเอา แตกต่างกัน อย่างไร พอเราได้อารมณ์รูปนามเนี่ย ปัญญามันจะเกิด คนไม่เคยพูดเป็นก็พูดเป็น ปัญญาเกิดได้คิดเอาไหมไม่ได้คิด มันเกิดมาเอง ภาษาปฏิบัติว่าอารมณ์ไม่ตกวิจารณ์ ตรงนี้ปัญญามันจะแตกแต่ว่ามันเป็นยามันเป็นปัญญาของ อ่ารูปนามอยู่ มันรู้มากเข้าใจมาก ผู้ใดปฏิบัติธรรมนี่ เจริญสติปัฏฐานสูตรถ้าถูกถูกหลัก ถ้าเข้ามาถึงจุดรูปนามเนี่ย ปัญญาจะแตกขึ้นมาทันที ไม่ต้องเรียนรู้หนังสือแม้แต่ตัวเดียวก็ก็ได้ ก็พูดเป็น เหตุที่พูดเป็นมันจะจับประเด็นว่า ตัวของเรามีสองสภาวะหนึ่งกายสองใจภาษาภาวะรูปกับนาม มันเห็นหลักมันได้หลัก มันได้หลักมันก็รู้จักจุดเลย รู้จักจุดว่าเออ เนี่ยการแก้ปัญหาของเราคือ จะต้องจับหลักให้ถูก พอรู้พอรู้รูปก็รู้นามพอรู้กายก็รู้ใจ พอรู้กายรู้ใจรู้รูปนามมันหน้าที่ของรูปมันมีที่หน้าที่อะไร รูปต้องการอะไรต้องการปัจจัยสี่ เรื่องอบายมุขไม่ต้องบอกหลุดเองเอาทิ้งเลยละ หนีทันที นี่คือพอหนีพอสลัด อบายมุขออกเนี่ยเริ่มแล้ว เนี่ยเริ่มจะไต่เต้าขึ้นไปหาอารมณ์สอง มันจะหลุดออกไปต่อไปความโกรธความเกลียดความโมโหค่อยหลุดออกไปอีก ค่อยหลุดออกไปอีกจับรูปนามได้ได้ต้นทางเลยพิสูจน์ได้ ออกจากนั้นพอกระทบจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหลุดอีก พรหมจรรย์อยู่ตรงนี้คือทางผ่านของอารมณ์เริ่ม พอเราเห็นอารมณ์ไหนมันจะหลุดจะผ่านจะผ่านจะผ่านเหตุผ่านได้เพราะอะไรเรามีหลัก เราไม่ไปอยู่กับความผิดความถูก เราจะยึดหลักเอาสติรู้อยู่กับกาย เนี่ยอยู่กับรูป กับนามเนี่ยเป็นหลัก เปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้ปฏิบัติอยู่ตรงนี้ เปลี่ยนจากคิดเป็นรู้เปลี่ยนจากหลงมาเป็นรู้ เราจับรูปนามเนี่ยเป็นหลัก ไม่เอาจิตไปไว้ที่อื่น ไม่เอาจิตไปไว้กับนิมิตสีแสงอะไรไม่ ไม่ต้องเอาไปอยู่เอามาอยู่ตรงนี้ เข้ามาอยู่จุดจุดนี้ดังนั้นนักกรรมฐานเนี่ยอยากจะหลวงพ่ออยากจะฝากว่า เราใคร่ควรพิเคราะห์พิจารณา ในอารมณ์ของเราอีก แต่ถ้าได้อารมณ์สงบแล้วเนี่ยอย่าไปตุดอย่าไปติดอยู่แค่นั้น อย่าไปติดความสงบ ให้เรามายึดหลักว่า ถ้าเจริญสติให้กลับมาอยู่กับความรู้สึกตัว ให้สติมาดู การเคลื่อนไหวของกายอยู่ อย่าไปอยู่กับความผิดความถูก ให้มาอยู่กับตัวนี้ แม้ว่าเราทำพุทโธ ก็ให้กลับมาอยู่กับพุทธกับโธ อย่าไปอยู่กับความผิดความถูก มันจะเกิดอารมณ์มาปรุงแต่งจิตยังไงก็ก็อย่าไปอยู่ ให้กลับมาอยู่กับนิมิต เราพุทโธเป็นนิมิตก็กลับมาอยู่ที่นิมิต นิมิตคือที่ตั้งของจิต เราอยู่กับยุบเราใช่ยุบหนอพองหนอก็กลับมาอยู่ตรงนั้น กลับมาอยู่กับยุบหนอพองหนออย่าไปอยู่กับ ความปรุงความแต่งมันผิดมันถูกมันดีมันชั่ว มันจะปรุงจิตของเราเนี่ย เนี่ยพอรู้ไปรู้ไปรู้ไปมันจะมีอารมณ์วิปัสสนูขึ้นมาอีกมันจะจับผิดคนอื่น อันตรายเรื่องอารมณ์เนี่ย มันจะมันจะจับผิดคนอื่น มันแปลก คนนั่นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นนี่ไปมาจับผิดครูบาอาจารย์ ระวังตรงนี้ ถ้าจะผิดรีบรีบกลับมาหาหลัก ถ้าเราทำพุทโธกลับมาอยู่กับพุทโธ ยุบหนอพองกลับมาอยู่กับยุบหนอพองหนออย่าไปอยู่กับตัวนั้นอยู่ผิดตัวผิดตัวถูกอย่าเอา เราเจริญสติก็กลับมาอยู่กับความรู้สึกตัวคือเจริญสติกลับมาอยู่ตรงนี้ดังนั้นการที่เราเข้ามาปฏิบัติครั้งนี้ หลวงพ่อเองฐานะที่ เป็นประธานสงฆ์อยู่ที่นี่ ก็ขอให้เปิดใจกว้าง สถานที่ตรงนี้เป็นที่รองรับ ของมาเราทุกคนทุกชีวิต เข้ามาเถอะไม่ใช่ว่าเปิดไม่เปิดอบรมก็มาได้ วันนี้ก็มีหมอมาจาก วัดเมตนรงค์ โรงพยาบาล กำปิง เขาก็มาอยากจะมาเจ็บอารมณ์ก็บอกว่าในหมดเจริญพรมาได้ มาได้ทุกขณะ ดังนั้นเมื่อมาแล้วเนี่ย มาครั้งนี้ดีแล้ว มีครูบาอาจารย์หลายหลายท่านหลายหลายองค์ แม้พระเจ้าประสงค์ที่ โบสถ์เข้ามาใช้เวลานิดน้อย ก็เรียนละลัดเอา เรียนละทางพุทธศาสนาเนี่ยอย่างหลวงพ่อพูดนะว่าคันธธุระวิปัสสนาธุระเนี่ย เราเอาวิปัสสนาธุระเลยก็ได้ไม่ต้องไปเรียนอปริยัติธรรมไม่ต้องไปเรียนว่าเออศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ เราไม่ต้องไปเรียน มันจะเสียเวลาเรามีเวลาน้อย ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อรวมลงมาก็ มีห้าข้อ คือศีลห้า รวมจากห้า ก็ลงมาสาม กายวาจาใจสามประตู เนี่ย สามประตูตัดวาจาออก เหลือแต่กายกับใจเหลือแต่รูปกับนาม ถ้าเรามีสติ อยู่กับการเดินจงกรมนั่นคืออยู่กับ เราจะมีธรรมสองข้อแล้ว เราจะมีศีลสองตัวแล้วรวมแล้วตรงนี้มันจะผิดศีลก็ผิดตรงนี้ เนี่ยศีลเราจะสมบูรณ์ก็อยู่ที่กายกับใจ สองอันเท่านี้ เรามาอยู่กับตรงนี้ใช่กรรมฐานเลย ไม่ใช่กรรมฐานใช่การเจริญสติภาวนาให้อยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปใช้เวลาไม่ไม่ต้องไปคิดให้เปลืองสมอง ไม่ต้องไปจำให้ยาก กายกับใจก็เริ่มยกมือขึ้นที่หนึ่งรู้แล้ว เดินก้าวหนึ่งรู้แล้วให้อยู่รู้ตัวนี้ เนี่ยผู้ใหม่ๆผู้ใช้เวลาไม่มาก ให้มาทำตรงนี้ทำตรงนี้ได้อานิสงส์มันจะเกิดมาอย่างไรอันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องถาม มันจะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่กับกับตัวของคุณเสร็จ นะ มันจะมีความเปลี่ยนแปลงมันเป็นทั้งถามและเป็นทั้งตอบ การเจริญสติภาวนาแค่ยกมือขึ้นรู้เดินรู้นั่งรู้ มันเป็นองค์สำเร็จ เป็นองค์ธรรมสำเร็จอยู่ที่นี่สมบูรณ์อยู่ที่นี่หมด เพราะฉะนั้นทั้งหลายไม่ต้องไปลังเล หลวงพ่อเองเนี่ยไม่รู้อะไรหรอกหนังสือก็เขียนไม่ค่อยถูก แต่ว่าสามารถพูดพอพอมาเรียนกรรมฐานพอมาเจริญสติภาวนา พอ พอได้หลัก มันพูดไปเองได้มันรู้ไปเองได้ กรรมฐานไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีในตำรา ไม่ไม่ใช่ภาษาเรียนภาษาจำกรรมฐานเป็นภาษาปฏิบัติเอา ที่หลวงพ่อได้พูดว่าปฏิเวทนาธรรมปริปฏิบัติ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนาธรรมคือมันเกิดเอง ทำให้เกิดเอง เราเราเข้าใจ สั้นๆผู้ใหม่ ผู้มีเวลามาก แต่ผู้เวลามีเวลามากก็ ทำไป ครูอาจารย์เยอะแยะที่เราจะไต่เต้าไป ผู้มีเวลาน้อย เรียนเท่านี้จบเท่านี้หรือไม่จบ มาเนี่ยพอมารับเอา ข้อมูล มารับเอาหลักการ เมื่อเราได้แล้วเราก็ไปทำอยู่ที่ไหนก็ได้ ทำไมถึงว่าไปทำอยู่ที่ไหนก็ได้ เป็นพระก็ได้เป็นโยมก็ได้ธรรมะเป็นของคนทุกคน เป็นสากล ธรรมะการเจริญสติเป็นสากลเด็กก็ทำได้ผู้ใหญ่ก็ทำได้พระสงฆ์องค์เจ้าญาติโยมทำได้หมด เหตุที่ว่าทำได้นั่นน่ะ เป็นแต่เพียงเดียวนี้ การสอนธรรมเนี่ย ไม่ได้สอนที่สิ่งที่เราไม่ทำอยู่ เราจะไปเสียว่าโอ้ทำไม่ได้ดอก เราแก่เราเฒ่าเราเก็บ ป่วย ไม่ใช่ การเจริญสติภาวนาของเราทำได้ทุกคน ทำได้ทุกคน เห็นไหมจารย์กำพลน่ะ ถ้าแค่ว่าก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้อะไรช่วยตัวเองไม่ได้เลย แต่ว่าสามารถเข้าเข้าใจธรรมะที่ลึกซึ้งได้ ดังนั้นองค์ประกอบของเรามีอยู่ทุกคนแล้ว การใช้ชีวิตการยืนเดินนั่งนอนเนี่ยเรามีอยู่ทุกคน เป็นแต่เพียงเอาสติไปกำหนดรู้ในการกระทำของเราเท่านั้น แม้นว่า พระคุณเจ้าอย่างเนี้ย ก็หลายองค์ที่รับราชการ มีเวลาน้อยๆมาบวชแล้วก็มาปฏิบัติ เนี่ยพอมารับข้อมูลแล้วเนี่ย พอท่านไปออกศึกลาสิกขาออกไปแล้วเนี่ย ก็ใช้ชีวิตใหม่ซะ ใช้ชีวิตกับสติญาติโยมก็เหมือนกันนักเรียนก็เหมือนกัน ทำอะไรอยู่กับสติให้มีความรู้สึกตัว จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน เนี่ยเราทำอยู่ทุกคนปฏิเสธไม่ได้ คนแก่ สุขภาพไม่ดีอย่างเงี้ย เรามีชีวิตอยู่เราหายใจอยู่หายใจอยู่ เราก็กำหนดบรรลุลมลมหายใจเป็นนิมิตก็ได้ เราทานข้าวไหมทานอยู่เราก็การทานข้าวการอาบน้ำการ นุ่งผ้านุ่งหวีผมอะไรต่างๆการใช้ใช้ชีวิตอยู่เนี่ย อันนี้เราก็กำหนดรู้ลงไป รู้ลงไปรู้เอารู้เอาทำอะไรก็รู้เอารู้เอา ความรู้สึกตัวเนี่ยมัน มันเป็นสมบัติของเราแท้ๆเราเรายังไม่เข้าใจจุดนี้เฉยๆถ้าเขาเข้าใจแล้วเนี่ยโอ้ การเจริญสติภาวนากรรมฐานเนี่ยมันเป็นของเราทุกคนว่า เราทำเราก็รู้คนอื่นทำคนอื่นก็รู้ เอารู้อะไร เอารู้ยกมือขึ้นรู้นั่งรู้นอนรู้เอารู้ตัวเดียวเท่านี้ ไม่ใช่รู้มากมายก่ายกองอะไร อันนี้คือเหตุให้เราจดจ่ออยู่ตรงนี้ตรงรู้สึกตัวรู้สึกตัวรู้สึกตัวเท่านี้เอง ส่วนผลมันจะเกิดมาเอง เราไม่ต้องไปคิดให้เสียเปลืองสมองมันเกิดมาเองแท้ๆเกิดเองเป็นยังไงอันนี้ไม่ต้องถาม มันเป็นเรื่องของอารมณ์เป็นปัจจัตตังรู้ใครรู้มัน เป็นไปได้ไม่เป็นไปได้ ถ้าเป็นไปไปไม่ได้หลวงพ่อหลวงครูบาอาจารย์ไม่อยู่ถึงขนาดนี้ มันมีที่อยู่ พรหมจรรย์มันมีที่อยู่มันมีที่ตั้ง มันมีหลัก เป็นหลักใจ ใจของเราทุกคนถ้าถึงสภาวะนั้นแล้วเนี่ย บอกให้หนีออกจากนี่จะหนีไหมไม่หนีหนีพรหมจรรย์ซะเอาผ้าเหลืองออกซะ ตายดีกว่า มันรับรองถึงขนาดนั้น จริงไหมจริง จริง มีผู้รับรองหลายองค์หลายท่าน อาจารย์นิมนต์เนี่ย ท่านก็รับรองอันนี้ รับรองจุดนี้มันมีที่อยู่พรหมจรรย์ นี่ แต่เดี๋ยวนี้พวกเรายังไม่ถึงจุดนั้นก็ก็เดินทางไป ก็ทำไปเจริญสติไปวันในวันหนึ่งเราต้องรู้ ชีวิตของเราอยู่ตรงนี้เด้อ ไม่ใช่อยู่ตรงอื่น การเจริญสติภาวนาเนี่ยเป็นสมบัติของเราแท้ๆนะ เป็นสมบัติของเราแต่ถ้าใครเรียนใครรู้ รู้จนได้ชัยชนะอยู่ตรงนี้ ชัยชนะชัยชนะกับมาร มารคือความคิด พระพุทธเจ้าของเราก็ตรัสไว้ อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ตัวสมุทัยทุกข์เกิดคือความคิด เพื่อลองฝ่ายต่ำ ดังนั้นการเจริญภาวนาเป็นการแก้ความคิดแก้ความหลง แก้ความผิดให้เป็นความถูก นั่น พระพุทธเจ้าสอนพวกเราก็มีหยิบมือเดียวแท้ๆมีวิชากับอวิชชามีเท่านี้ ชีวิตของเราทั้งชีวิตมีความหลงกับความรู้อยู่เป็นคู่กันอยู่เนี้ย มีเท่านี้ เราทุกคนเนี่ยแต่ละวันละวันละวันเนี่ย เราจะรับอยู่สองอารมณ์ หนึ่งดีใจสองเสียใจ พอใจกับไม่พอใจเราจะอยู่อย่างตรงนั้น ภาษาภาวะอิทธารมอนิถารม แต่การเจริญสติภาวนาเนี่ย มันจะอยู่ตรงกลาง เสียใจก็รู้ ไม่เข้าไปอยู่ไม่เข้าไปเสพอารมณ์นั้น เนี่ยเสีย ดีใจก็รู้แต่เราไม่อยู่ไม่อยู่กับอารมณ์นั้นไม่เสพอารมณ์นั้นกลับมาอยู่กลางๆตัวปกติ เนี่ยอุเบกขาจิตมันมีอยู่แล้วพรหมจรรย์มันมีอยู่แล้วแต่เรายังไม่ถึงจุดนั้น เราไม่รู้จัก จะรู้จักตรงนี้ได้ก็ต้องอาศัยการปฏิบัติให้เกิดญาณ เนี่ยคำว่าญาณปัญญาหรือปัญญาญาณมันอยู่ตรงนี้ ถ้าเราเข้ามาจุดนี้จะเห็นทันทีว่าโอ้ จิตบริสุทธิ์เป็นอย่างนี้ จิตไม่มีอารมณ์ร่วมเป็นอย่างนี้เราจะรู้จัก เราจะเข้าใจ ดังนั้นหลวงพ่อเองก็ให้โอวาทมาก็จะไม่ใช่เวลาอะไรมากมาย นะ ให้เวลาไม่มากมายดังนั้นที่ญาติโยมพระคุณเจ้าก็ดีญาติโยมก็ก็ดี ถ้ามาที่นี้แล้วถือว่าให้เข้าใจว่าเป็นเป็นวัดเรา เป็นวัดเราเป็นสำนักเรา เป็นที่เราจะมาปฏิบัติใครๆก็ ให้ให้คิดว่า บ้านเรามีอยู่สองบ้านเอ๊ะบ้านหนึ่งคือบ้านเรานั้นบ้านที่สองบ้านจิตบ้านใจ ให้ถือว่าวัดป่าก็เป็นบ้านของจิตเป็นบ้านของใจเป็นสถานที่ตั้งของ จิตใจของเราที่ได้จะได้มาฝึกมาปฏิบัติ มาใช่ได้เลยไอ้มาเวลาก็ถือว่า สร้างไว้สำหรับรองรับชาวพุทธโดยตรงวัดป่าอกาลิโกก็มีเท่านี้ ทั้งนั้นวันนี้ที่หลวงพ่อให้โอวาทมาก็สมควรขอจบแต่เพียงเท่านี้ท้ายนี้เพราะว่าเราทั้งหลายต้องตั้งใจศึกษา และปฏิบัติให้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ถ้าเรารู้คำสอนพระเจ้าแล้วเราจะใช้ชีวิตไม่ผิดไม่พลาด ในการครองในการครองเรือนก็ดีในการครองพรหมจรรย์ก็ดีจะไม่ผิดไม่พลาดจะเป็นผู้สมบูรณ์ ในลาภยศสรรเสริญ เนี่ยขอให้เราพวกเราทุกคนทุกท่านได้ประสบพบเห็น ความรู้แจ้งเห็นจริงใน ตามความเป็นจริงในคำสอนพระเจ้าในปัจจุบัน นชาติอันใกล้ๆนี้ด้วยคนทุกคนด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด